สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้คือวันหยุดของเรานะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันค่ะ ตรงกับวันฮาโลวีนด้วยนะคะ เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปร้านไทยค่ะ
เราจะไปร้านไทยกันนะคะ แล้วก็เราก็จะเลยไปไปเอ่อ
ไปเอาของ
ไปเที่ยวห้างนะคะ
แล้วก็ แล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็แล้วก็ชิมเยลลี่กับของที่เราซื้อใน
แล้ววันนี้วันนี้โมนิกเขามีเพื่อนมาเล่นด้วยค่ะ
ร้านไทย สวัสดีสวัสดีค่ะ ชื่อไทย ไทย
ไปค่ะไปถึงร้านไทยแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ
Bad mig om at
ว่าเราจะไปซื้ออะไรกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้านไทยนะคะ
มาซื้ออะไรคะ
เออมาซื้อของของจะชิมค่ะ
ของอะไรคะ
ของเยลลี่กับขนมค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตามโมนิกเข้าไปเลยนะคะ
ตามโมนิกมาเลยนะคะ อืม
นี่ร้านไทยนะคะ ที่เนสเวตค่ะ ไหนวันนี้วะ <laughs> วันนี้จะมาเอาอะไร
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
เอิมเป็นขนมกับช็อกโกแลต
นี่คือของโปรดเขาเลยนะคะ อันนี้อะไรคะ เยลลี่ผลไม้ อันนี้เหรอที่โมนิกอยากได้อ่ะ
เยลลี่ ใช่ อยากได้ แล้วก็มีอันนี้ด้วย มันมีแบบที่ใส่กระปุก แต่มันไม่มีแล้ว
อันนี้เหรอที่บอก
อืม
เยลลี่นะคะ นี่เยลลี่ทั้งแถบเลย
เอาอันนี้ไหม มีสามแบบ
อันนี้อะไรมีรสทุเรียนด้วยนะ
ทุเรียน ไหนทุเรียนนะ
มีทุเรียนนะ
ทุเรียน ไม่มี ทุเรียนไม่มีมัน
ขนมไอ้นั่น
Hvad er det der? Hvad er det? Det er en mælk og jordbær sammen, det smager sygt godt. เดี๋ยวก่อน Og det kan jeg ikke lide. Det kunne godt blive stående.
นี่นะคะนมสตรอเบอรี่เอาสองอัน
รสอื่นเหรอคะ
อืมมีรสอันนี้ด้วย
แต่โมนิกไม่ชอบโมนิกชอบรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เอาอันนี้ด้วย
เอา
ชิม
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟ กาแฟอะไรเนี่ยอันนี้ กาแฟมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ โอ้ลืมเดี๋ยวซื้อน้ำตาลปี๊บ เอาไปทำขนม น้ำตาลมะพร้าว อันนี้น้ำตาลปึก เอานี้อันหนึ่ง อันนี้น้ำตาล มะพร้าวเป็นแบบก้อนก็มีนะคะ เอานี้อันนึง อันนี้ก็จะเป็นซอสนะคะ มีปลาลงปลาร้าขวดด้วย เดี๋ยวเอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ พอดีมี พอดีน้ำจิ้มสุกี้หมด อันนี้อร่อย อืม ลูกชิ้น เดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นกันค่ะ ลูกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นตรงแช่แข็งนะคะ เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ตอนนั้น เอาลูกชิ้น ชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูอันไหนเนี่ย
เราดูก่อน
โมนิกสเต ฟานีถามว่าอะไร
Vi skal også med อะไร
ชิปนะชิป
Der er nogle Thailands chips og nogle danske chips.
อืม
Hvad for nogle er danske? Øh,
ไหนไทยแลนด์ชิป
der er også nogle danske.
เปิดดิ ให้ตรงแม่ที่แม่จะจับขึ้นอ่ะ
อืม Louise
โอ้สองอัน
หนูอยากได้
มีสองอัน
มีแต่ขนมลูก
มีอันเดียว อันเดียว แล้วก็อันเดียวกับอันเดียว
มีแต่ขนม
ซื้อเยอะจังเลย
แม่จะมีเงินมาจ่ายพอไหม
เอาปีโป้ด้วย
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจ้ะ
มูนิกเอานั้นไหม เอานั้นไหม
เอาด้วยไหม
เอาค่ะ ปีโป้
ตอนนี้ก็ซื้อของที่ร้านไทยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบินค่ากันต่อค่ะ
ถุงสอง สองอันเลย
พาเด็กเข้าไปเที่ยวงานวันฮาโลวีนนะคะ
ถุงสองอันเลย
ไปค่ะ อากาศดีมานี่พี่น้อง
ถุงสองด้วย